ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะครับ อันนี้พาคุณยายออกเดินเล่นครับ ยามเย็นนะครับ ครับ เจอน้องแตงโมด้วยครับวันนี้ ไปไหนครับคุณยาย ไปไหนจ๊ะ
คุณแม่ฟ้าใสก็มาด้วยนะครับ
ครับผม ไปไหนนี่
แม่ฟ้าใสก็
โอ้โหเดินอย่างเร็วเลยครับรอด้วยครับ
ด้วยนะครับวันนี้ครับ คุณแม่ฟ้าใส Channel นะครับ
มาเร็วมาฮะ
แม่ฟ้าใส
ครับยามเย็นครับ
จะรีบไปไหนนะครับ
ไม่รู้เลยครับนี่ไปไหนไม่รู้ครับ
ต้นไผ่นะครับ
อย่าไปกินต้น
บ้านอย่างเดียวนะครับเพราะว่า
ครับ ยามเย็นนะครับพาเขาเดินเล่นครับ ได้ออกเดินนี่จะชอบมากเลยครับเดินเร็วครับ นี่ก็จะเป็นที่ทำงานนะครับ สงสัยอยากจะทำงานครับ มาเลยมา เดิน เดินเล่นนะครับ โอ้วันนี้ สมบูรณ์มากเลยครับในท้อง ใหญ่เลย นี่นะครับบรรยากาศครับยามเย็นๆครับพาช้างออกเดินเล่นออกกำลังกายนะครับ ถ้ายืนอยู่หลักนานก็จะทำให้ ขาแข็งครับเจ็บขาได้ครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้เดินครับเพราะว่าช้างเป็นสัตว์ตัวใหญ่นะครับ รับน้ำหนักนานๆก็จะ ส่งผลต่อขาเขาได้ครับ มามามา ครับ คุณยายฟ้าใสนะครับ ต้องพาเขาออกเดินบ่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับของที่ทำงานนะครับ ตอนนี้ก็ยังปิดอยู่นะครับ ก็อาจจะสั่นๆบ้างนะครับ เพราะว่า เดินไปด้วยถ่ายไปด้วยครับ นะ อ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นี่นะครับ เพราะว่าได้กินอาหารหลากหลายอย่างครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่ๆนะครับ ที่ อุดหนุนอาหารของคุณยายฟ้าใสนะครับ ครับ ยายนี่จะเป็นช้างที่ลักษณะดีนะครับ ยาวครับหัว เชิด ตอนหนุ่มๆคง ตอนสาวๆนี่น่าจะสวยครับนี่ มามามา มาเร็วมายายมา นี่ไม่เคยเดินมาทางนี้สักทีนะครับ พามาเดินครั้งแรกครับ มามา มาแล้วยายมา นี่นะครับนี่บรรยากาศของที่ทำงานครับสวนไทยนะครับ ถ้าเปิดแล้วก็มาแวะมาเที่ยวมาชมมา เที่ยวได้นะครับมาหาคุณยายก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังปิดอยู่ครับ เวลาเดินนี่จะเสียงดังครับไม่ค่อยยกขาเท่าไหร่ครับ มาเร็วมา มานี่เร็วยายมา มายายมา มามามา ก็จะดมกลิ่นครับได้กลิ่น ตรงนี้จะมีเขาเลี้ยงวัวเลี้ยง ควายนะครับ มาเลยยายมามามา มาหน่อยมา มาเลยยายมา มามามา ครับเดี๋ยวเปิดน้ำให้คุณยายก่อนครับ จะไหลไหม ถอยถอยมา ไม่กินนะครับ เดินกำลังเดินกลับครับ คุณยายฟ้าใสนี่ก็ควานเยอะมากเลยครับ เพราะว่าเป็นช้างที่นิสัยดีนะครับไม่เคยทำอะไร ครับ ไม่เคยวิ่งไม่เคยตื่นไม่กลัวอะไรครับ ควานส่วนมากก็จะเป็นคนที่ไม่เคยเลี้ยงช้างนะครับมาเลี้ยง คุณยายไปก็คุณยายก็จะสอนเลี้ยงช้างนะครับไม่ใช่ควานสอนช้างนะครับ ช้างสอนควานครับ ยายนี่ก็เป็นช้างเชือกแรกนะครับที่ผม เลี้ยงช้างครับ มาเร็วยายมา มานี่ยาย ไปไหนนี่เอา ครับปล่อยตามสบายครับ มามามา มาแล้วมา มายายมา มายายมา มาเร็วมา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องพังฟ้าใสเอ้ยพังลำพูนฟ้าใส Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ